จีนสร้างคลังเก็บแบบหลักฐานเครื่องเคลือบโบราณแห่งแรกของโลก เมืองจิ่งเต๋อเจิ้นมณฑลเจียงซี ได้เปิดคลังหลักฐานเครื่องเคลือบโบราณอย่างเป็นทางการ เป็นคลังเก็บแบบหลักฐานเครื่องเคลือบโบราณแห่งแรกของโลกค่ะ โรงงานเครื่องเคลือบอวี้เหยา เมืองจิ่งเต๋อเจิ้น เป็นแหล่งผลิตเครื่องเคลือบสำหรับราชสำนักในสมัยหยวน หมิง และชิงนะคะ โดยช่วงเกือบ 40 ปีที่ผ่านมา ที่โรงงานเครื่องเคลือบอวี้เหยา และแหล่งโบราณคดีโดยรอบ ได้ขุดพบชิ้นส่วนตัวอย่างเครื่องเคลือบโบราณมากกว่า 20,000 ชิ้น คลังหลักฐานเครื่องเคลือบโบราณ ได้ใช้วิธีทางเทคโนโลยีในการสร้างตัวอย่างของเครื่องเคลือบเหล่านี้ ในรูปแบบชิ้นส่วนที่จับต้องได้ และตัวอย่างดิจิทัลค่ะ
在这样的物理形态和数字形态的
ทางเจ้าหน้าที่อธิบายนะคะว่า
基因标本基础上呢，我们。
หลังจากสร้างตัวอย่างแล้ว นักวิจัยก็จะเก็บข้อมูลประเภทต่างๆ อย่างเช่น ข้อมูลการขุดพบทางโบราณคดี การซ่อมแซม รวมถึงข้อมูลสำคัญอื่นๆ เช่น น้ำเคลือบ สีสัน ลวดลาย การตกแต่ง กรรมวิธีการเผา หลังจากนี้นะคะ ประมาณ 1 ปีครึ่ง ที่คลังแห่งนี้จะสร้างตัวอย่างแบบเครื่องเคลือบนับหมื่นชิ้น และจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อไขความลับของการผลิตเครื่องเคลือบที่มีมานานนับพันปีค่ะ โดยคาดว่าจะสามารถฟื้นฟูกระบวนการเผาเครื่องเคลือบ และสูตรวัตถุดิบแบบโบราณขึ้นมาอีกครั้ง